นี่เราก็นั่งรอนะครับ หุงข้าว แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ หลังจากที่เราหุงมาแล้วสักห้านาทีมันเป็นยังไงมาดูกันนะครับ นะฮะ โอ้ <laughs> มันมีควันขึ้นมาแล้วครับท่าน นะ ปุ๊ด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 เลยนะฮะโอ้โห แดดดีข้าวสุกไวนะครับ นะ แดดดีข้าวสุกไวนะครับ อดใจรอสักครู่นะฮะปุ๊ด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 แล้ว นะ แล้วถ้า แดดไม่มีจะทำยังไงในการหุงข้าวอ๋อไฟฟ้า นะฮะ ถ้าไฟฟ้าไม่มีเตาฟืน นะ พลังงาน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้ามันสุกแล้วเราจะได้กินไหม